น้อมนบ อภิวาท แทบเบื้องบาทพระทรงศรี เอกองค์วงจักรี สถิตณ หทัยชน ห้าทันมาบรรจบ สิริภพภูมิพล เฉลิมมิ่งมงคล ฉลองชนกษัตรา สมค่ามหาราช ทะเปลืองปราดเลิศปรีชา รังสรรค์สินคีตา เกียรติระบือก้องเกรียงไกร พอเพียงเยี่ยงพ่อนี้เป็นวิถีสู้โลกใหม่ ประทีปส่องนำไทย พ้นมัคคาทุกขารม เทิดไทยไอสวรรค์ สุขอนันต์เกษมสม แซ่ซ้องณโรดม พระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธนาคารทองกุลประธานชมรมวิทยากรลูกเสือชาวบ้าน ถวายพระพรในนามลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานี